สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปรากฏการณ์ท้องฟ้าที่น่าตื่นเต้นมากนะครับกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ คือจันทรุปราคาเต็มดวง หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นกับชื่อพระจันทร์สีเลือดมากกว่า ที่สำคัญคือครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่ามองเห็นได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกกันจากบทความคืนพระจันทร์สีเลือดเหนือฟ้าเมืองไทยนะครับ อยากจะทำความเข้าใจกันตั้งแต่ว่า เอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง และช่วงเวลาไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษ แล้วก็ความหมายแฝงต่างๆ ที่คนเขามองกันนะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
ก็เตรียมตัวกันเลยนะครับ คืนวันที่ 7 กันยายน ต่อเนื่องไปถึงเช้ามืดวันที่ 8 กันยายน ปี 2568 นี้ คืนนั้นเราจะได้เห็นพระจันทร์เต็มดวงค่อยๆ เปลี่ยนสี เป็นสีส้มๆ แดงๆ สวยงามมาก ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ นะครับ
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเลยก็ได้นะคะ
ครับ อาจเป็นครั้งแรกของหลายๆ คนเลย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอาล่ะครับ มาเจาะลึกกันหน่อย ทำไมมันถึงเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงขึ้นมาได้ครับ แล้วทำไมต้องเป็นสีแดงด้วยล่ะครับ ไม่มืดไปเลย
ค่ะ คือโดยหลักการง่าย ๆ เลยนะคะ มันเป็นการเรียงตัวกันของดวงอาทิตย์ โลกแล้วก็ดวงจันทร์ค่ะ ปกติโลกเราก็โคจรรอบดวงอาทิตย์เนาะ แล้วดวงจันทร์ก็โคจรรอบโลกเราอีกที ในคืนที่เกิดปรากฏการณ์นี้เนี่ยโลกเราจะเคลื่อนไปอยู่ตรงกลางพอดีค่ะ ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์
อ๋อ ครับ
ทีนี้เงาของโลกเราซึ่งมันจะมีสองส่วนนะคะ คือเงามัวกับเงามืด มันก็จะทอดไปบังดวงจันทร์พอดี
ครับผม
ช่วงที่เป็นจันทรุปราคาเต็มดวงเนี่ย คือดวงจันทร์ทั้งดวงเคลื่อนเข้าไปอยู่ในส่วนที่เป็นเงามืดของโลกเลย ซึ่งตามหลักแล้วถ้าไม่มีอะไรซับซ้อนก็น่าจะมืดสนิทไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นสิครับ ทำไมมันถึงไม่มืด แล้วกลายเป็นสีแดง หรือสีเลือดอย่างที่เขาเรียกกัน
คำตอบอยู่ที่ชั้นบรรยากาศของโลกเรานี่เองค่ะ คือถึงแม้โลกจะบังแสงอาทิตย์ตรงๆที่จะไปดวงจันทร์เนอะแต่ว่าแสงอาทิตย์บางส่วนเนี่ยมันยังเฉียดเฉียดขอบโลกเราไปได้ แล้วก็เดินทางผ่านชั้นบรรยากาศโลกเราเข้าไป
อ๋อครับ
ทีนี้พอแสงอาทิตย์ซึ่งจริงๆมันมีหลายสีผสมกันอยู่ พอผ่านบรรยากาศโลกเข้ามาเนี่ย พวกโมเลกุลอากาศฝุ่นผงต่างๆ มันจะกระเจิง หรือว่าแบบว่าทำให้แสงสีฟ้าสีม่วงที่คลื่นสั้นๆ เนี่ย กระจายหายออกไปทิศอื่นซะเยอะ
เหมือนตอนกลางวันที่เราเห็นฟ้าสีฟ้า
ใช่เลยค่ะ หลักการคล้ายๆกันเลย ทีนี้แสงที่เหลืออยู่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแสงสีส้ม สีแดงที่มีความยาวคลื่นยาวกว่า แสงพวกนี้จะถูกกระเจิงน้อยกว่า แล้วก็ยังถูกบรรยากาศโลกเราหักเห เหมือนเป็นเลนส์บางๆอะค่ะ ให้มันเบนเข้าไปตกบนพื้นผิวดวงจันทร์ที่อยู่ในเงามืดพอดี
โอ้โห ซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ ผลก็คือเราก็เลยมองเห็นดวงจันทร์ที่ควรจะมืดๆเนี่ย กลายเป็นสีออกแดงๆ ส้มๆ หรือสีอิฐเข้มๆ ค่ะ ซึ่งความเข้มของสี ความสว่างของสีแดงนี่มันก็อาจจะต่างกันไปในแต่ละครั้งด้วยนะคะ
ต่างกันได้ด้วยเหรอครับ
ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นชั้นบรรยากาศโลกตรงขอบๆที่แสงผ่านเนี่ย มันมีฝุ่นมีเถ้าภูเขาไฟเยอะแค่ไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
อธิบายได้เคลียร์มากเลยครับ ไม่ใช่แค่เงาบังธรรมดา แต่เป็น ปฏิสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งดาวกับบรรยากาศโลกเรานี่เอง
ใช่ค่ะ เหมือนโลกเราฉายสปอตไลท์สีแดงอ่อนๆ ไปที่ดวงจันทร์อย่างนั้นเลย
แล้วเรื่องความเข้มของสีนี่เขามีวิธีวัดหรือบอกระดับไหมครับ
มีค่ะ นักดาราศาสตร์เขาจะมีมาตรวัด เรียกว่ามาตรวัดแดนจอนหรือ Dension Scale ค่ะ ก็จะแบ่งเป็นระดับ0คือมืดมากแทบมองไม่เห็นเลย ไปจนถึงระดับ 4 คือสว่างสีส้มแดงสดใส
อ๋อ
ปัจจัยก็อย่างที่บอกค่ะ ความใสของบรรยากาศโลก แล้วก็ ดวงจันทร์มันผ่านกลางเงาเป๊ะๆหรือแค่เฉียดเฉียดขอบเงาด้วยค่ะ
แล้วครั้งนี้ล่ะครับ คาดว่าจะประมาณไหน
ครั้งนี้คาดว่าจะเห็นเป็นสีแดงได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ น่าจะอยู่ระดับกลางๆ ถึงค่อนข้างสว่างค่ะ
น่าสนใจครับ แม้แต่สีก็ยังมีรายละเอียดต่างกันไปอีก เอาละครับ ทีนี้เรื่องสำคัญที่ทุกคนอยากรู้แน่ ๆ คือเวลา ในบทความเขาก็อ้างอิงข้อมูลจากสดรหรือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติสำหรับคืนวันที่ 7 ต่อเช้าวันที่ 8 กันยา 68 เนี่ย เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ แล้วช่วงไหนคือไฮไลท์เด็ดสุด
ค่ะ ลำดับเวลาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ 7 กันยายน ประมาณ 4 ทุ่ม 29 นาที หรือ 22.29 น นะคะ ดวงจันทร์จะเริ่มเข้าสู่เงามัวของโลกก่อน อันนี้เรียกว่าจันทรุปราคาเงามัว ช่วงนี้ดวงจันทร์จะยังไม่แหว่งนะคะ แต่ว่าความสว่างจะลดลงนิดหน่อย
ลดลงนิดหน่อย อาจจะสังเกตยากไหมครับ
อาจจะนิดนึงค่ะ ถ้าไม่สังเกตดีๆ หรือว่าได้ใช้กล้องช่วยอาจจะมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่ค่ะ เหมือนเป็นการอุ่นเครื่องก่อน
ครับ เหมือนเป็นการโหมโรงเบาๆก่อน แล้วเมื่อไหร่ครับที่เราจะเห็นเงาดำๆมันเริ่มกินดวงจันทร์จริง
ช่วงที่ชัดเจนขึ้นจะเริ่มตอน5ทุ่ม27 นาทีหรือ 23.27 นาทีค่ะ ตอนนี้ดวงจันทร์จะเริ่มเคลื่อนเข้าสู่เงามืดจริง ๆ แล้ว นี่คือเริ่มจันทรุปราคาบางส่วน เราจะเห็นขอบดวงจันทร์ด้านหนึ่งค่อยๆ มืดแหว่งไปเรื่อยๆ เหมือนมีอะไรมากัดกิน อันนี้ตาเปล่าเห็นชัดเลยค่ะ
ๆ ครับผม แล้วช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนรอคอยเลย คือตอนที่มันแดงทั้งดวงเหรอครับ
ค่ะ ช่วงไฮไลท์จริง ๆ จะเริ่มตอนที่ดวงจันทร์เข้าไปอยู่ในเงามืดทั้งดวงนะคะ ก็คือเริ่มจันทรุปราคาเต็มดวง อันนี้จะเริ่มตอนเที่ยงคืน 31 นาทีหรือ 00.31 ซึ่งก็คือข้ามไปเป็นวันที่ 8 กันยายนแล้วนะคะ
เข้าวันที่ 8 แล้ว
ค่ะ ตั้งแต่เวลานี้ไปดวงจันทร์ทั้งดวงก็จะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีแดงอิฐหรือสีเลือดที่เราพูดถึงกันเนี่ยแหละค่ะ
แล้วช่วงที่มันจะแดงเข้มที่สุดสวยที่สุดเหรอครับ มีไหม
มีค่ะ จุดที่ดวงจันทร์เข้าไปอยู่ลึกสุดในเงามืด หรือเรียกว่ากึ่งกลางคราสเต็มดวง Mid Eclipse เนี่ย จะเกิดขึ้นตอนตี 1:12 นาทีค่ะ 0112 ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่สีแดงเข้มและชัดที่สุดสวยที่สุดเลยค่ะ
ตี 1:12 นาที แล้วเรามีเวลาดูช่วงแดงเต็มดวงนี้นานแค่ไหนครับ
ครั้งนี้ถือว่านานพอสมควรเลยค่ะ ดวงจันทร์จะอยู่ในช่วงเต็มดวงตั้งแต่ 00.31 น ไปจนถึง 01.53 น
โอ้โห
ค่ะ รวมเวลาแล้วก็คือ 1 ชั่วโมงกับอีก 22 นาทีเลยทีเดียว
ชั่วโมงกว่าๆเลย ถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มีเวลาให้สังเกต ถ่ายรูป หรือว่าซึมซับบรรยากาศได้เต็มที่เลย
หลังจากตี 1:53 นาที 0153 น ก็คือเริ่มคลายออกแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หลังจากนั้นดวงจันทร์ก็จะเริ่มเคลื่อนออกจากเงามืด ก็จะกลับไปเป็นช่วงจันทรุปราคาบางส่วนอีกครั้ง เราก็จะเห็นขอบด้านหนึ่งเริ่มสว่างขึ้น แล้วเงาดำก็จะค่อยๆ ลดลง จนดวงจันทร์พ้นจากเงามืด แล้วก็พ้นจากเงามัวไปในที่สุด ปรากฏการณ์ทั้งหมดจริง ๆ จะจบตอนประมาณตี 3:55 นาทีค่ะ ของเช้ามืดวันอาทิตย์ที่ 8
ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับไทม์ไลน์ที่ชัดเจนมาก ทำให้วางแผนง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วที่น่าสนใจคือบทความย้ำว่าเราเห็นได้จากทุกที่ในไทยเลย คือไม่ต้องไปหอดูดาวหรือขึ้นดอยเฉพาะ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นข้อดีมากๆของจันทรุปราคาเลยนะคะ ต่างจากสุริยุปราคาที่มักจะเห็นดีๆ แค่บางแนวแคบๆ แต่จันทรุปราคาเต็มดวงครั้งนี้เนี่ย ถ้าช่วงที่เกิดดวงจันทร์อยู่สูงบนฟ้าพอดีในตอนกลางคืน ทุกพื้นที่ที่เห็นดวงจันทร์ตอนนั้นได้ ก็จะเห็นเหมือนกันหมดเลยค่ะ
อ๋อ สุดยอดเลย
ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ อีสาน กลาง ตะวันออก ตะวันตก ถ้าคืนนั้นฟ้าเปิดไม่มีเมฆฝนมาบังนะคะ ก็แหงนหน้ามองฟ้าจากหน้าบ้าน ระเบียงคอนโด หรือที่ไหนก็ได้ที่เราอยู่ เห็นได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ เป็นประสบการณ์ร่วมของคนทั้งประเทศได้จริง ๆ นะเนี่ย ลองนึกภาพดูนะครับ คนอยู่บนตึกในกรุงเทพ คนอยู่ทุ่งนาต่างจังหวัด คนไปเที่ยวทะเลบนดอย ทุกคนเห็นพระจันทร์สีแดงดวงเดียวกัน เวลาเดียวกัน โอ้โห มันต้องเป็นโมเมนต์ที่พิเศษมาก แล้วเรื่องอุปกรณ์ล่ะครับจำเป็นต้องมีกล้องโทรทรรศน์หรืออะไรไหม
จริงๆ แล้วไม่จำเป็นเลยค่ะ ตาเปล่าก็เห็นความสวยงามได้ชัดเจนแล้วนะคะ การเห็นดวงจันทร์ค่อยๆ เปลี่ยนสีไปต่อหน้าต่อตาบนฟ้าเนี่ยมันก็สุดยอดแล้ว แต่แน่นอนค่ะ ถ้าใครมีอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นกล้องส่องทางไกล หรือว่ากล้องโทรทรรศน์เล็ก ๆ ก็จะช่วยให้เห็นรายละเอียดได้มากขึ้น อาจจะเห็นพื้นผิวบนดวงจันทร์ตอนเป็นสีแดงได้ชัดขึ้น หรือว่าเห็นดาวฤกษ์รอบๆที่ปกติแสงจันทร์จะกลบหมด พอดวงจันทร์มืดลง ดาวก็จะเห็นชัดขึ้นค่ะ
อ๋อครับ แล้วสำหรับคนชอบถ่ายรูปล่ะครับ มีคำแนะนำไหม
ก็เป็นโอกาสที่ดีมากค่ะ อาจจะต้องมีขาตั้งกล้องนิดนึงนะคะ เพื่อให้ภาพนิ่ง แล้วก็อาจจะต้องลองปรับค่ากล้องดู เช่น เพิ่ม ISO หรือใช้ shutter speed นานขึ้นหน่อยเพื่อเก็บแสงสีแดงให้ติดชัดๆ เดี๋ยวนี้มีเทคนิคแนะนำในเน็ตเยอะเลยค่ะ ลองค้นหาดูก่อนได้
ครับผม
แต่จริงๆ แล้วนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดเลย การได้ใช้เวลาดูอยู่กับครอบครัว เพื่อน หรือคนรัก หรือแม้แต่การอยู่เงียบๆคนเดียว ซึมซับความงามความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นคุณค่าที่สำคัญที่สุดของการดูราขึ้นนี้นะคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ ประสบการณ์ตรงนี่แหละสำคัญที่สุด ทีนี้นอกจากเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย ปรากฏการณ์แปลกตาบนท้องฟ้าแบบนี้ สมัยก่อน เขาก็ต้องมีเรื่องความเชื่อมาเกี่ยวด้วยแน่ ๆ ใช่ไหมครับ ในบทความมีพูดถึงไหมครับว่า คนโบราณเขามองเรื่องนี้ยังไง
มีค่ะ มีกล่าวถึงแล้วก็น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะมันสะท้อนวิธีคิดของคนยุคก่อนมากๆ ในบ้านเราความเชื่อที่ชัดเจนสุดๆ และอยู่มานานมาก ก็คือเรื่องราหูอมจันทร์ค่ะ
อ๋อ ราหูอมจันทร์
ใช่ค่ะ ตามตำนานก็ว่าพระราหูเป็นอสูร แล้วก็มีเรื่องแค้นเคืองกับพระอาทิตย์ พระจันทร์ ก็เลยคอยมากลืนกิน มาบดบังแสงอยู่เรื่อยๆ พอเกิดจันทรุปราคา คนโบราณก็จะเชื่อว่า นี่แหละ ราหูกำลังอมดวงจันทร์อยู่
แล้วพอเชื่อแบบนั้นเขาทำยังไงกันครับ
เขาเชื่อว่า ราหูเป็นตัวการทำให้เกิดความมืด หรือทำให้ดวงจันทร์เปลี่ยนสีไป ซึ่งอาจจะเป็นลางไม่ดี ก็เลยต้องมีพิธีขับไล่อะค่ะทำยังไงให้ราหูตกใจแล้วคายดวงจันทร์ออกมา ก็คือต้องทำเสียงดังๆ หาที่เราเคยได้ยินกันก็เช่น เคาะถ้วย เคาะชามกะละมัง ตีเกราะ เคาะไม้ บางทีก็จุดประทัด หรือสมัยก่อนอาจจะถึงขั้นยิงปืนขึ้นฟ้าเลยนะคะ
โห อันนั้นอันตรายนะครับสมัยนี้
ใช่ค่ะ อันตรายมากไม่ควรทำเลยนะคะ แต่สมัยก่อนเขาเชื่อว่าเสียงดัง ๆ จะไล่ราหูได้ ก็เหมือนเป็นกุศโลบายให้คนออกมารวมตัวกันทำอะไรสักอย่างเพื่อไล่ความกลัวความกังวลออกไป บางทีก็มีสวดวนทำบุญด้วยค่ะ
เป็นความเชื่อที่ผูกพันกับวิถีชีวิตเลยนะครับเนี่ย แล้ววัฒนธรรมอื่นล่ะครับ เขามองคล้ายๆกันไหม
หลาย ๆ ที่ทั่วโลกก็มีตำนานคล้าย ๆ กันนะคะ คือมักจะมองว่าเป็นลางบอกเหตุ อาจจะเป็นลางร้าย คำเตือนเรื่องภัยธรรมชาติ สงคราม หรือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ของบ้านเมือง อย่างคำว่า blood moon ในภาษาอังกฤษเองเนี่ย บางความเชื่อทางตะวันตก โดยเฉพาะทางศาสนา ก็เชื่อมโยงว่าเป็นสัญลักษณ์ของวันสิ้นโลก หรือเหตุการณ์สำคัญตามคำทำนายเลยค่ะ
โอ้โห ไปถึงขั้นนั้นเลย
ค่ะ คือมันน่าสนใจตรงที่ว่า มนุษย์พยายามหาคำอธิบายให้ปรากฏการณ์ที่ดูยิ่งใหญ่ควบคุมไม่ได้เหล่านี้มาตลอด ความเชื่อตำนานก็เลยเกิดขึ้นมาเพื่อตอบสนองตรงนั้น ซึ่งมันก็ต่างจากวิทยาศาสตร์ปัจจุบันมากที่อธิบายได้หมดแล้ว ว่ามันเป็นแค่การเรียงตัวของดาวตามวงโคจรปกติคำนวณล่วงหน้าได้ไม่ได้เกี่ยวกับโชคลางอะไรเลย
ครับ การเทียบมุมมองอดีตกับปัจจุบันนี่ทำให้เห็นพัฒนาการความรู้ของเราจริง ๆ และถ้าเราจะลอง ตีความเชิงเปรียบเทียบล่ะครับ การที่ดวงจันทร์สว่างๆอยู่ดีๆ ก็โดนเงาบังจนเปลี่ยนสีไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาสว่างได้อีกเนี่ย มันพอจะให้ข้อคิดอะไรกับชีวิตเราได้บ้างไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะปรากฏการณ์ธรรมชาติใหญ่ ๆ แบบเนี้ยมันมักจะกระตุ้นให้เราคิดอะไรที่ลึกซึ้งขึ้นได้เสมอนะคะ การที่เรานั่งมองดวงจันทร์ค่อยๆ ผ่านช่วงต่างๆ ของอุปราคาเนี่ย มันก็อาจจะเหมือนกับวงจรชีวิต หรือสถานการณ์ต่างๆ ที่เราเจอค่ะ มันมีช่วงสว่างไสวัย แล้วมันก็มีช่วงที่เหมือนถูกบดบังด้วยปัญหาอุปสรรคความท้าทาย เหมือนช่วงที่ดวงจันทร์อยู่ในเงามืด
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่ปรากฏการณ์นี้มันบอกเราก็คือ มันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น เงามืดมันไม่ได้อยู่ตลอดไป สุดท้ายดวงจันทร์ก็จะเคลื่อนผ่านพ้นมันไป แล้วก็กลับมาสว่างได้อีกครั้ง
อืม จริงด้วย
ค่ะ มันสะท้อนสัจธรรมเรื่องความไม่เที่ยงอนิจจังอะค่ะ การเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องปกติ มีขึ้น มีลง มีมืด มีสว่าง และที่สำคัญคือมันหมุนเวียนกลับมาเป็นวัฏจักรเสมอ ทั้งในธรรมชาติแล้วก็ในชีวิตเรา การได้เห็นภาพนี้จริง ๆ อาจจะช่วยให้เรายอมรับปรับตัวแล้วก็ผ่านช่วงที่ยากๆไปได้ด้วยความเข้าใจ แล้วก็มีความหวังมากขึ้นค่ะ
เป็นมุมมองที่ดีมากๆครับ ให้กำลังใจได้ดีเลย สรุปแล้วคืนวันที่ 7 ย่างเข้าวันที่ 8 กันยา 68 นี้ ก็เป็นมากกว่าแค่ปรากฏการณ์สวยๆนะครับ แต่เป็นโอกาสให้เราได้เชื่อมโยงกับธรรมชาติ กับจักรวาล แล้วก็อาจจะได้ทบทวนอะไรบางอย่างในชีวิตเราด้วย ยังไงก็อย่าพลาดชมกันนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย
ค่ะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ
ย้ำอีกทีว่านี่เป็นโอกาสที่คนไทยทั้งประเทศจะได้เห็นภาพเดียวกันบนฟ้า และไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ เพราะจากข้อมูลเนี่ยจันทรุปราคาเต็มดวงครั้งต่อไปที่จะเห็นในไทยได้ชัดๆ แบบนี้อีกทีก็คือ ปีพศ 2569 โน่นเลย
ใช่ค่ะ อีก 2 ปีเลยทีเดียว
ครับผม
ค่ะ ก็ใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่นะคะ แล้วก็นอกจากการดูด้วยตาแล้วเนี่ยอาจจะอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้กลับไปลองคิดกันต่อเล่นๆนะคะว่า การที่เราได้ยืนอยู่บนโลก แล้วมองขึ้นไปเห็นดวงจันทร์ค่อยๆ หายไปในเงาของโลกเราเอง แล้วก็กลับมาเป็นสีแดงก่ำก่อนจะสว่างเหมือนเดิม การได้เห็นการเรียงตัวที่เป๊ะขนาดนั้นของอาทิตย์ โลกจันทร์เนี่ย มันกระตุ้นความรู้สึกหรือทำให้เราเกิดคำถามอะไร เกี่ยวกับจังหวะ วงจรหรือเงาในชีวิตเราเองบ้างไหม
น่าคิดครับ
หรือบางทีการได้ตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของการเคลื่อนที่ของดาวพวกนี้ อาจจะช่วยปรับมุมมองเราต่อปัญหาหรือความกังวลเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันของเราได้บ้างหรือเปล่า ลองเก็บความรู้สึกความคิดที่มันผุดขึ้นมาระหว่างดูปรากฏการณ์ครั้งนี้ไว้นะคะ